Don't touch my.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับ ก็อยู่กับผมมาคุง Channel กันอีกเช่นเคยนะ เราก็มาต่อกันเลยครับกับสร้างบ้าน EP ที่ 2 นะครับ มา ก็ มาผิด โอ้ โอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็มา สร้างต่อเลยครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรสำคัญมากครับ ก็ แค่ใส่หลังคาไป ใส่ไปเลย ทุกๆ10 นาทีผมจะตัด part เนาะ เพราะขี้เกียจอัพโหลดมันนานเนาะ อีก part มันก็ลงหลายๆคลิปต่อวัน เดี๋ยวก็สกายวอลอยากเล่นมากเลย แต่มันไม่เพิ่มมาให้ มันยังเป็นของ 0.11.1 อยู่ อยากเล่นมาก ชอบมาก เป็นมินิเกมตอบตรงๆใน SkyWars เป็นมินิเกมแรกที่ผมเคยเล่นใน Minecraft เพราะแต่ก่อนผมจะเล่นแต่ single player แบบเนี้ย ผมจะไม่รู้จักเซิร์ฟเวอร์อะไรเลยเล่นใหม่ๆเนาะ ตามภาษาคนเล่นใหม่ๆยังไม่รู้จักอะไร แล้วก็เข้าไปดู เขาก็บอกว่ามีเซิร์ฟเล่นด้วยกันได้ ก็เลยลองเข้าดู SkyWars นะครับ SG เท่าไหร่นะ 11 11 11 เออ SG 11 นะครับ เป็น SG แรกที่ผมเข้าไป SG เอ้ย SW ดิ เออ SW แรกที่ผมเข้าไปนะ SW 11 SkyWars มันมากเลย ต่อบล็อกแบบแบบไม่ต้องทำอะไรมากอะเริ่มเกมปุ๊บก็หาทางเข้ากลางอย่างเดียว บางคนมันมี snowball มันก็สอยเรา แหมแล้วก็ร่วง เกรียนมาก เกิดไปทุบหญ้าเนี่ย ได้ยินเสียงในเกมไหมก็บอกด้วยนะครับ EP ที่ 3 ผมจะได้แก้เพราะว่า EP 2 ผมลืมเช็คดูเนาะ เราจะทำให้เสร็จไปทีละห้องทีละห้อง ทีนี้ก็ต่อมาเนี้ยตามธรรมเนียม เพื่อความสวยงามต่อให้มันเกินเลย ต่อให้เกินเลย เดี๋ยวขอดูข้อความแท็บเล็ตก่อน มาแบบรัวๆเดี๋ยวก็ไปตัดต่อคลิป ใครส่งอะไรมา ข้อความมาทำไมไม่เป็นเสียงยุงเยอะมากใส่ต้องจุดยากันยุง แล้วก็ไปจะเดือนจริงเนี่ย message ลืมไปแท็บเล็ตกับเครื่องผมใช้เฟซเดียวกัน message มาเลื่อนทิ้งดิ ค้าง ขนาดนี้ก็ ค้างไปแล้วนะครับ หายแล้วหายแล้วรอสักครู่เนาะ มันจะค้างๆหน่อยเวลา message มาเล่น Minecraft เนี่ยถ้าเล่น message ไปแล้ว Minecraft ด้วยเนี่ย ค้างเลย ค้างเลย ก็ต่อไปก็ มันดูใหญ่ๆไปเนาะมันยังไงไม่รู้ วางผิดวางผิดครับทำตามผมเลยนะผมจะไม่ค่อยอธิบายมาก นี่ก็วางด้านล่างนี้ อย่างนี้ให้มันดูสวยงามไหม ไม่ใช่แบบนี้ให้มันหันหน้าเข้ามาฝั่งนี้ดิ ให้มันหันหน้าเข้าหากันนะครับนี่สวยแล้ว นี่นะครับ จะทำเป็นนี้ ทีนี้ก็ มาฝั่งนี้ครับ มาแกะ message เนาะใครมาด่ากันคงควายเนี่ย เดี๋ยวคำหยาบไม่พูดเดี๋ยวได้เข้าไปเคลียร์ขออัดให้เสร็จก่อน อัดคลิปเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ ทิ้งไปดี มันต้องเล่นแชทกันด้วยเครื่องค้างแล้วเนี่ย slab ครับ block of quartz slab เอา slab มา slab นี่ slab วางนะครับ ใช้ slab เป็นปะทำไมสีมันดูแปลกๆใช่ไหม ถ้าลง shader แสงเงาเนี้ยจะเป็นแบบสีครีมๆเนาะสวยด้วยน่ารักปุ้งปิงมุงมิง นี่ครับแล้วก็จะได้ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นนี้เนาะ มันยังไม่เสร็จครับมันยังไม่เสร็จ จะบอกว่าทำไมขี้เหร่ยังอย่าเพิ่งคอมเมนต์ part 1 part 2ไปคอมเมนต์ที่ part สุดท้ายครับ แล้วบาง อาจจะโดนใจเนาะบางคนสำหรับใครชอบสร้างบ้านสไตล์ modern แต่สำหรับบางคนก็ไม่โดนใจ มาแกะ ต้องมีคำหยาบแน่ ไม่มีส่งรูปภาพ ส่งรูปด่ากันนะไม่รู้เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ เดี๋ยวดิ ลบทิ้ง เลื่อนทิ้ง ทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งไปดิ โอ้ย เอาแม่งทิ้งไว้งั้นแหละมันไม่ยอมไป เดี๋ยวค่อยต่อ นี่ก็ชวนผมเล่นไอ้นี่นะ น้องมันชวนผมเล่นอะไร เซิร์ฟ Hunger Game เนาะมันบอกต่อ ก็เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้จะใจร้อนไปไหน ก็ประเด็นมัน เดี๋ยวผมชอบให้ประตูอยู่นี่ ประเด็นคือผมลง mod redstone เนาะ ก็มันเลย มันเลยครับ มันยังไงครับ เพจไม้ครับ วางครับ เอ๊ะเมื่อกี้บล็อกอะไรแดงๆ อ๋อบล็อก redstone เนี่ยก็เดินปุ๊บเหยียบอัตโนมัติน่าสุดยอด รอเลยครับ ตัดมาได้กี่นาที6 กว่านาที ต่อเดี๋ยวค่อยเล่น น้องก็ส่งแรกหนา อาจจะได้ยินเสียงแท็บเล็ตผมนะ ข้อความเข้ารัวๆเลย สุดยอดกันเลยนะจังหวะนี้นี่ครับ ก็จะเสร็จไปเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบนะแบบนี้เราอุดไว้งี้ อย่างนี้ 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 อย่างนี้เนาะ เพื่อให้มันดูสวยงามเนาะ แค่นี้ครับ ไป ไป ไก่ แล้วก็ต่อมาอย่างนี้เลย ผมก็ทำมันไม่มืดเนาะผมก็ stop time ไว้ ด้วย True Frog Minecraft มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ที่เป็น Too Many Item เดี๋ยวด้านล่างคลิปผมก็ไม่รู้จะทำไงดีเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองก๊อปปงเขียนครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวลอง copy ไว้สำหรับเขียนครั้งอื่นดู แต่ครั้งแรกนี้จะเขียนนานหน่อยเนาะ แคทเกมอยู่ อย่าเพิ่งยุ่ง หมาก็เสียงดังจัง หมาอยู่ด้านบ้านนะ ไม่ได้ด่าใครเป็นหมานะ โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก แหลกจนทุบบล็อกเลย สุดยอด เครื่องเรานี้ เรื่องแหลกนี่ขอให้บอก ครับ มันดูเล็กไปไหม ก็ไม่เล็กนะ เดี๋ยวผมต่อขึ้นให้อีกหนึ่ง เลื่อนไปดิ เดี๋ยวผมต่อขึ้นให้เนาะอีกหนึ่ง เดี๋ยวไปนะ แล้วต่อขึ้นก็ได้ครับอีกหนึ่งครับ ต่อขึ้นเลย ต่อขึ้นเลย ต่อขึ้นเลยครับ ข้างละหนึ่ง มันจะมีข้างละสี่แล้วข้างละห้าเลย ต่อขึ้นต่อขึ้น ต่อเลย เดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อนี่ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนจัด ห้องตรงนี้ให้มันน่าอยู่เนาะ มันจะมีสไตล์ของมันอะ จัดห้อง ในแบบของมันแล้วมันจะน่าอยู่มาก ตรงนี้เอานี้ออกดีกว่า ไว้วางไม้ดีกว่าตรงนี้ เดี๋ยวเราไปต่อมานี้ ต่อมานี้ ต่อมานี้ ต่อมาอย่างนี้ สังเกตดูถ้าจำไม่ผิดกระจกผมมันจะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่แพ็คอ้าว เอ๊ะทำไม กระจก แบบนี้ กระจกมันต้องไม่มีไอ้จุดๆนี้ดิเดี๋ยวค่อยไปแก้เนาะ อ๋อลืมไปว่ามันใช้ texture pack เก่ามันหายครับ ก็เลยต้องสร้าง texture pack นี้เป็น texture pack ใหม่ขึ้นมา การออกแบบบ้านนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะหน้าต่าง3อย่างเหมือนบ้านไอเนี้ยของพี่ออยอ่ะพี่ไหน ใครจะดูใครเคยดูของพี่แท็กเกิลจะรู้ พี่ออยสร้างบ้านมาตรฐาน AEC ชั้น1หน้าต่าง1อัน ชั้น2หน้าต่างข้างละ2อันชั้น3หน้าต่างข้างละ3อันชั้น4หน้าต่างข้างละ4อัน แหมมาตรฐานมาก สุดยอดเลยครับ แต่พี่ออยเขาก็หายไปไหนไม่รู้คิดถึงพี่แกเหมือนกันที่แกเล่นแล้วตลกดี แต่พี่แท็กบอกเป็นคนติดเพื่อนนั่นแหละไม่ค่อยมาเล่นหรอก อย่างน้อยเขาก็ติดเพื่อนเขาไม่ติดเกมแล้วกันก็ดีอะ ผมเนี่ย ไม่รู้ว่าติดไหมนะก็ไม่ถือว่าก็ติดอะ ก็ไม่ถือว่าติดนะครับ ก็เล่นบ้างเป็นเวลา ก็แบบไม่ได้เล่นรัวๆเลย พื้นทุบๆไปเหอะแต่ยังไงก็พื้นทุบ นี่ อย่างนี้ แล้วก็ ตรง นี้อาจจะได้ยินเสียงทีวี เพลงแก้วหน้าม้านะ แม่ชอบดูมากต้องเปิดไว้แล้วดูแม่กลับมาจะได้เล่าให้แม่ เพราะแม่ชอบดู เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเขาก็ถามอีกได้ดูแก้วหน้าม้ามันเป็นไง ก็ต้องดูไปให้เขา แต่อีกหน่อยก็ไปดูการ์ตูนและช่อง9มันดี อันนี้ผมแคสวันอาทิตย์นะครับประมาณตอนบ่ายๆถึงจะลง ตอนนี้แคสตอนเช้า8 โมงตรงเป๊ะเลย ตื่นมาตั้งแต่ตี 5เลย เมื่อวานนี้ผมแท็บเล็ตผมอยู่เป็นปีจอแตกแล้วเอาไปซ่อมแล้วทิ้งไว้เป็นเดือนกว่าๆไม่เห็นคุณค่าของมันเลยคิดได้ว่าเอ้ยถ้าเราจะซื้อเครื่องใหม่มาแล้วใช้เครื่องที่ผมแคสอยู่เนี่ย ไว้ตัดต่อวิดีโองั้นก็เอา แท็บเล็ตตัดต่อวิดีโอดีกว่าแล้วเครื่องใหม่เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเครื่องใหม่ไว้แคส เออเสียตังค์ซื้อเครื่องใหม่ไว้ cast แล้วเครื่องนี้อะ เอาไปทำอะไรก็ เครื่องนี้ก็เอาไว้เนี่ย ไว้เล่นเฟซ เล่นไลน์เครื่องใหม่ก็เกมเล่นเกมดู YouTube เออแท็บเล็ตก็ เอาไว้ไอ้นี่ ไอ้คุยเผื่อลืมดูเวลา